สวัสดีครับผม ธงไทยออนทัวร์ครับผม วันนี้พามาชมงานเกษตร นี่พาทีมงานมาดูงานงานการเกษตรของไต้หวัน กลับไปจะไปไปทำทำงานนะ อ่าครับผมนี่นี่
ครับสวัสดีครับ
นี่พานตามพานอ้นมาดูงานเกษตร ดูเขาทำยังไงเนาะสวยงามนะอันนี้เป็นสวนองุ่น
ครับผม สวนองุ่นครับ
อุโมงค์อุโมงค์สวนองุ่นเนาะเป็นอุโมงค์ นี่ทำเป็นร้านอาหารครับผมข้างล่างเขาวางโต๊ะทำกับข้าว
โอ้ข้าง ข้างในก็มี
ครับผมนี่โอ้ปลูกองุ่นเยอะเลยเห็นไหมต้นก็
ข้างใน
ข้างในเยอะข้างในมีหลายพันครับผมปลูกสามสี่พัน สุดยอดเลยดูองุ่นนี้กำลังจะสุกผมกำลังจะสุก เนี่ยเป็นสีไอ้ม่วงๆแล้ว โอ้โห
เอาไปดอง
สุดยอดเนาะเอาทำทำทำไวน์เนาะไวน์องุ่นเนาะ
ครับเอาไปดองก็อะไร
เออเนี่ยที่เขาประเทศนี้คงจะทำไวน์องุ่น แล้วลูกใหญ่ๆของกินผลไม้แต่นี่คงจะทำเป็นไวน์องุ่น โอ้สวยมากเลยสุดยอด ดูครับผมนี่นี่จุคนได้เป็นร้อยอะนะเนาะประชุมสัมมนานี่สุดยอดแต่งงานงานแต่งงานเนี่ยนะ
เป็นอุโมงค์ไปเลย
ใช่ใช่ใช่เราจะทำแบบนี้แหละ กลับบ้านไปทำอย่างนี้นะเออ ครับผมตอนนี้มาดูเขา ตัดตกแต่งกิ่งครับผมนะเนี่ยเขาจะเหลือถ้าหมดฤดูผลไม้ออกผลเสร็จแล้วเขาก็ตัดตัดกิ่งบอกให้เหลือแต่ต้น ให้ปีหน้าให้ออกลูกใหม่เนาะ ปีหน้าออกลูกใหม่ โอ้ แต่ทำดีเนาะเขามีหลังคาอย่างดี หลังคา
ป่านห้องปลูกเลยห้องเหนือ
ทางเหนือมันเย็นๆนะเชียงใหม่เชียงรายได้อยู่มั้ง ชอบเย็นเย็นบ้างร้อนบ้างนั่นแหละองุ่นอ่ะ
ไอ้แถวเดียดตัวนี้มี
ครับผม ไปดูข้างในข้างในจะมีอีกพันหนึ่งพันลูกเล็กๆเป็นพวงฟองสวยข้างใน ถ้าปีก่อนไม่เคยมาดูครั้งนึงไง ครับผม โอ้โหนี่มาเจอดงองุ่นละ แต่นี่เขาไว้ ทำไวน์แล้วผมมาทำไวน์ เป็นไงอ้นสวยไหม
สวยครับ
สุดยอดเลยเนาะ เนี่ย นี่มีประมาณกี่ไร่เนี่ย สามไร่ไหมสองสามไร่มีเนาะ อยู่ไม่อยู่เนาะประมาณสี่ไร่เนาะ
โอ้ถ้าเราเดินเข้าไปข้างใน ยิ่งยาวนะ
แต่เข้ามานี่เย็นเนาะ
ครับเย็นครับ
เย็นเจี๊ยบเลยไม่ร้อนเลย โอ้สุดยอดเลย พวงใหญ่ๆด้วยเห็นไหม พวงใหญ่ๆเลยครับเนี่ย โอ้เจ๋วๆครับผม อันนี้เป็นงานแรกมาดูงาน หมายแรกครับผมจะมีอีกหมายสองคือไปชมนกกระจอกเทศครับผม ชมการเลี้ยงนกกระจอกเทศของชาวไต้หวัน นี่เรามาดูไอ้สวนองุ่นก่อน ดูว่าที่เราดื่มกันทุกวันนั้นมันทำจากต้นยังไง <laughs> อ๋อโอเคครับผม อ๋อโอเคโอเคชมเลยนะครับผมครับผมอันนี้มาเจอ ใบด่างครับผมอันนี้มะนาวด่างนะ สวยเนาะใบมันสวยนะแล้วมีลูกเริ่มเลย ลูกใหญ่ๆ โอ้ไม่กล้าจับลูกมันก็มีก็ด่างอะไรหน่อยไหมมีเขียวมีเส้นเขียวมีเหลืองนะ เออเพิ่งเคยเห็นเนี่ย มะนาวด่างเนี่ย
ไทยไทยพันราคาขึ้นแล้วพี่เป็นล้านแล้ว
เหรอ
กล้วยด่างทุกวันนี้จากล้านเหลืออะไรจากล้านเหลือร้อย
จากร้อยมีใครซื้อเลย
ก็ขนาด
เดี๋ยวไปแลกรถคันละหลายล้าน
อืม
ขนาดร้อยยังไม่มีคนซื้อเลยสมัยตัวละล้าน
โอเค แล้วนี่มะม่วงหาวมะนาวโหใช่ไหม ลูกสีชมพู
ครับ
สวยเจ็ดเลย แต่มีหนามไหมเนี่ยอันนี้อันนี้มีหนาม โอ้มาอย่างนี้สนุกเห็นหลายอย่างเนาะ
มันต้นกุหลาบ
อืมเห็นเลย ลูกสวยเลยสีชมพูสวยเลยนะ โอ้มาอย่างนี้ก็สนุกไปอย่าง ไปเดี๋ยวไปชิมกันว่ามันไม่มีขายเปล่ารู้มันเขายังไม่สุกเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูหาพวงที่สวยถ่ายรูปสักรูปเนาะ ครับผมนี่มาเจอ ปลาหางนกยุงครับผมแต่เขา ทำสีนะ ทำสีมีสีเขียวสีแดง สีเหลืองครับผมนะ เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เออเขาทำคือ กลายพันธุ์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาทำทำทำสายพันธุ์ใหม่นะ
เพิ่งเคยเห็นนั่นนี่พี่
ใช่ดิ เขาทำสายพันธุ์ใหม่ไงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสายเลือดมันเนาะ เปลี่ยนสายเลือดมันแต่ก็ไม่ดีนะเพราะปลาอายุไม่ยืน จากร้อยปีเหลือแค่ห้าสิบปีเงี้ย <laughs> เออโอ้นี่ดอกดอกตะกร้อว่าเราเรียกอะไรตะกร้อไหม
ไม่รู้
ดอกตะกร้อนะ สวยนะ
นี่ตามป่าเยอะที่บ้านเรา
เหรอ
ตามป่าเวลาไปเก็บเห็ดได้เก็บเห็ดไม่เจอ
มีเหรอ แต่กินไม่ได้นะทานไม่ได้นะชมไม่เฉย
สวยงาม
หัวมันใหญ่นะหัวมันเริ่มอย่างนี้ปลูกทีเดียวเนี่ยได้หลายสิบปีเลยเนี่ยหัวมันใหญ่ มีหัวไง ครับผมวันนี้ผ่านมาเจอร้านขายซอสครับผม นี่เอ่อตำบลนี้ขายซอส ดังสุดของไต้หวันแล้วครับผมแถวนี้นี่ นี่เขาขายขายหลายอย่างเลย ขายซอสประเภทซอส เจียงโหยวเนาะ ไต้หวันเจียงโหยว อ๋อ你有吃过哪一个？
就酱油膏啊，这都酱油膏，
酱油膏好吃吗？配那个蛋煎蛋哈。哦，
配那个什么，
阿妈你好，可以拍照吧？
可以啊，OK 哦。
可以哈。ครับผมอาม่าบอกว่า可以啊，可以拍， <laughs> 因为没有买过。
哎呀，
是哪一个比较好吃？可以介绍一下吗？
嗯，适合你的胃口就好吃。
没有。
是哦，嗯，
你要比较甘甜口味，还是要比较传统的？
比较比较淡的口味，不要那么咸的。
อ๋อ不用那么咸อ๋อ
对，不要
这个
อ๋อ
这个种的哈。
ครับผมอันนี้ไปกินกับไข่ทอด
这个是酱油膏哈。
เจียงโหยวเกา
这一罐是酱油。
这个是青酱油。
อ๋อ新酱油อ๋ออันนี้ก็酱油膏很像那个ไอ้
哥哥都是放那个，
ไอ้ซอสหอยนางรมเหมือนกันมันจะเป็นข้นๆข้นๆไง
这个一瓶要多少？
一百六十五。
一百六五。
เห็นไหม ข้นๆมันจะข้นๆเหมือนกับเหมือนกับซอสหอยนางรมอันนี้กินกับไข่ทอดกินกับข้าวผัดหรืออะไรเนี่ยใส่ซอส
还没。
เนื้อหมูทอดจิ้มหมูทอด
对对对，
อร่อย
那我们来这边找朋友。
เดี๋ยวพี่จะเอาขวดนึง ขวดละร้อยไหนร้อยที่ไปเรียกเหรอ
我一百六五，
อ๋อร้อยหกสิบห้าบาทครับผม
都一样价钱吗？
会。
一六五，
这个是我们家你这新的
轻的，轻的比较。
อ๋อนี่เหมือนกับซอสฝาเขียวว่าเราหัวซอสไอ้ภูเขาทอง
ครับปรุงรส
เออซอสปรุงรสอันนี้
อันนั้นซอสไหม
你们有那个辣
<laughs> อันนี้ภูเขาทองอืม
辣椒酱吗？你们这边
แต่ไม่มีภูเขานะ
做辣椒酱吗？
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบห้าบาทแพงเนาะแพงเหมือนกันแต่ก็ถือว่าดีครับผมเพราะว่ามันมาถึงที่แล้วครับเนี่ยอันดับหนึ่งของไต้หวันแล้วมีที่เดียว
这个一瓶多少？
อันดับหนึ่งของไต้หวัน
七十块。七十。哎，爸爸，这个七十哎，
เอาหาวหาวหาวเกยผินนะเกยผินเออครับผมนี่มีซอสพริกด้วยซอสพริก
要吗？他们要买吗？
不用我买一瓶分给他们ซื้อกัน
是那个
ผมซอสพริกสามอย่างวันนี้ซื้ออ่าซอสเอาเอาเอา两个两个给他们去第一瓶好了
辣的酱油膏。
哎一样嘛哈
嗯。
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ขวดนึงโอเค好了
好。
谢谢谢谢老板娘ครับผมอันนี้มาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งครับผมสะพานแดงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะมนลักสะพานแดงบอกเนี่ยเนี่ยอ้นร้านอ้นพันตาม
从二零一六年一直做，
โอ้โห
做到这去年才做。
นี่ครับ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งสวยเลยพันตาม
หัวใจโอ้ยเห็นว่าเป็น
นี่น้องๆถ่ายรูปกันใหญ่เลยสะพานแดงผมนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวมีเอ่อรูปจำลองเป็นเดินเล่นนะผมนะอืมมีบ้านนั้นด้วยนะบ้านลูกโป่งที่ลอยได้ในหนังในภาพยนตร์นะผมวันนี้อากาศครึ้มๆว่าฝนจะตกดีก็ไม่ร้อนแล้วผมโอ้เยอะเลยนี่มีบ้านกังหัน
椒酱跟酱油。
ครับผมนี่มาชมเขาเรียกพลังไงพลังงานพลังงานทีบอด
พลังงานธรรมชาติพี่
อ๋อทีอย่างนี้เหรอ
水车啊！
แหมพลังงานทีบอดให้เด็กให้เด็กถีบมั้งเนี่ยผู้ใหญ่ต้องถีบ
哎，练练条。
ใช้มือก็ได้นะฮะโอ้พลังมืออ๋อนี่ไงมันปั่นน้ำตรงนั้นเนี่ยสวย เออนะอยู่ว่างๆทำอะไรคุยไปมือหมุนไปได้ประโยชน์สองอย่างใช่ไหม แล้วก็ปลาเราเลี้ยงปลาปลาไม่ตายเนาะมันได้อากาศเนาะจริงเนาะ อ๋อเขาท่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีใหม่ เราใช้พลังลมก็ได้พลังลมอ่ะนะเอาลมมาเป่าเอาลมเอาลมมาหมุนตัวนี้นะ โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่าเดี๋ยวเดี๋ยว เขาคิดดีเดี๋ยวอะไรเลี้ยงปลาเราทำอย่างนี้เราต้องไม่เปลืองไฟ
是九那个哦，到那个九成贵哈。
โอเค ครับผม ตอนนี้มาชมมะม่วงไต้หวันเนาะโอ้สวยสวยน่าลูกน่ากินเนาะ เป็นสีดำสีม่วงสีม่วงเหรอสีม่วงเหรอนี่เรียกสีม่วงสีแดง
那个可以摘了，一颗三百。
<laughs> 老板说一颗三，哎一斤一斤三百呀，มะม่วงนี่ก็ไอ้เหวินป่ะ
对，
ไอ้เหวินเนาะ
爸，
ไอ้
我们可爱的爱我。
汤เหรอ
综合汤跟肉羹汤，
เอาเอาเจ้า汤เหรอ
没有肉羹汤的，正综合汤，正综合汤啊。
โอเค อันนี้มาชิมชิม
ก๋วยเตี๋ยวพี่กินก๋วยเตี๋ยวมีไหม
มาชิมอาหารครับผม
综合汤三碗就好了。
โจเฉินกุ้ยเนาะ
啊，那个鱿鱼羹也都没了哈。
ว้า
บัว
根类的都没了，根类都没了。
อ๋อโอเคทางเหนือเหรอทางเหนือเอา
那就三份汤就好了。
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
啊，
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่คล้ายๆกัน
四个贵三个汤。
对对，这样就先这样就好了。
อ๋อคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแหละ
好，谢谢。
老板你。
โอเคเดี๋ยวเราดูเขาเป็นหน้าตาอย่างไง นั่งนี้ก็ได้อืม หน้าตาเป็นยังไงนะเขาเรียกว่าอะไรเก้าชั้น
เรามานั่งเขียน
ก๋วยเตี๋ยวเก้าชั้นบอก ครับผมตอนนี้มาชิม อะไรเก้าชั้น เขาเรียก
汤汤我才三个哦，
กล้วยเหรอกล้วยเหรอ
贵九成的九成有九成呢。
อ๋อมีเก้าชั้นเก้าชั้นก๋วยเตี๋ยวเก้าชั้นก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ
ไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวพี่
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเก้าชั้น เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวทำจากข้าวไงทำจากเม็ดข้าวไง
อ๋อ
หรือจะทำจากแป้งข้าวผมข้าวเหนียวลองชิมดิอ้นชิม
หนึ่งสองสาม
นับดูมีเก้าชั้นไหมถ้าไม่ถึงเก้าไม่เอาตังค์นะ
ต้องต้องเราไปไปทวงเขาขึ้น
เออถ้าไม่ถึงเก้าเอาขอบอกให้เอาเงินคืนได้
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดครับ
เก้าไหม แปดเหรอ
แปด
โอ้แสดงเท่าแก่เมาลืมอีกชั้นหนึ่ง
แปด
เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้มีเก้า
มีแปด
แสดงชั้นนั้นแอบกินไปชั้นหนึ่งละ อันนี้เอาซุปซุปเลยซุปหน่อไม้เหรออ๋อรวมซุปรวมมีหน่อไม้มีเต้าหู้มีแค่หมู มีลูกชิ้นอันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกลวก อร่อยไหมเป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
หวานเหรอ
ออกหวานหวาน
กินซอส
然后加好
ซอสหวาน
อ๋อก็ดีเนาะดีไม่เปรี้ยวถ้าเปรี้ยวกินไม่ได้ <laughs> โอเค ครับผม
汤汤我汤我才叫三碗，
โอเคครับผมมามาถึง
说怕吃不下。
นี่ของมีที่เดียวที่อื่นมีขายมีขายที่เดียวอีกอ่ะนี่โอเคครับผมชมไปเลยครับชมไปเลย
เหรอ